สวัสดีครับอยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับวันนี้จะมารีวิวเจ้าตัว Glock 26 Gen 5 ของ Double Bell นะครับผมตัวนี้เป็นน่าจะเป็นตัวพิเศษนะครับอันนี้น่าจะเป็นตัวพิเศษเพราะว่า ผลิตมาน้อยถ้าที่ผมเห็นนะบางร้านก็ขายหมดไปแล้วนะครับ โอเคมาเปิดกล่องกันนะครับ ตัวนี้ ก็จะมีปืนให้ดูสภาพปืนนะครับตัวนี้มีหัวค้อนมาให้ถอดได้ตัวเสริมแม็กนะครับตัวเดิมมันจะเป็น26ตัวสั้นถ้าถอดออกคือถอดได้จะเหลือตัวแค่นี้แต่ประเด็นคือท่อในเขาจะยาวเห็นไหม ท่อในอ่ะเขาจะยาวนะครับ อ่ะให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง Glock 26 Gen 5 นะครับออสเตรเลียตัวนี้เป็นตัวสกรีนลายนะครับไม่ได้ปั๊มลงไป เนาะ ตัวส้นนี้สามารถถอดได้นะครับแต่ผมคือเขาติดมาให้แต่สามารถถอดได้แต่ถ้าเกิดคนมือใหญ่อันนี้ผมเป็นคนมือใหญ่นะครับถ้าไม่มีส้นตรงนี้มันก็จะจับได้ไม่สุด สกรีนลายก๊อก นะครับ เป็นแบบหัวค้อน ดีไซน์สวย นะครับผม ยิงมาค่อนข้างน้อยเพราะรอยถลอกแค่นี้เอง นะฮะให้ดูแม็กนะครับ ก็มีร่องรอยตามการใช้งานนะครับมาพร้อมกล่องอย่างดีแส้ทำความสะอาดทุกอย่างอยู่ครบนะครับผมโอเคต่อไปจะไปชมการทดสอบยิงกันนะครับ เอาละครับถึงเวลาทดสอบยิงเจ้าตัว Glock 26 งาน Double Bell นะครับลืมแจ้งเป็นงานของจีนแต่ตัวนี้เป็นตัว gen ใหม่ Gen 5 นะครับสภาพสวยมากนะครับผม ให้ดูอีกทีนึงนะครับมา เราก็จะมาทดสอบยิงกันนะครับ แก๊สที่ผมจะทดสอบเนี่ยเป็นแก๊สตัว ET 1000เหมือนเดิมนะครับ โอเค เวลาอัดแก๊สตัวเนี้ยมันจะเป็นฝาปิดนะครับเห็นไหม เนี่ยเป็นฝาปิดแล้วก็ ดึงตัวล็อก ไม่รู้เห็นไหมนะในกล้องตัวล็อกแล้วก็ดันไปข้างหน้า แล้วก็ดันออกไปอีกเขาก็จะล็อกให้อยู่แบบนี้นะครับแล้วอัดแก๊สลงไป กดค้าง 4-5 วินะครับ สัก2 ครั้ง โอเคพอเราอัดแก๊สเสร็จแล้วเราก็ดันกลับเข้าไปปุ๊บ แบบนี้นะครับ น้ำหนักลูกที่ผมจะทดสอบนะเป็นลูกขนาด 0.20 ใส่ speed loader ถ้าท่านใดไม่มี speed loader ก็เอามือใส่ได้นะครับ ช่องใส่ลูกก็จะมีมาให้เหมือนกันเหมือนปืนแทบจะทุกรุ่นนะครับ โอเคเราก็ดึงลงมา ล็อกไว้แบบนี้นะครับเราก็ใส่ลูก ผมจะใส่สัก ประมาณ8นะครับแล้วก็จะเรียง ให้มันสวยๆ เรียงแบบนี้ นะเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการทดสอบยิงนะครับแต่ผมจะวัดความแรงด้วยนะครับ โอเค นะ ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้น306 305 27 297นะครับประมาณนี้ ความแรงก็อยู่ประมาณไม่เกิน310นะครับเพราะ2นัดแรกมันวืดไปตัวจับความเร็วมันจับไม่ได้นะครับมายิงให้หมดแม็กเลยนะครับ นี่ลูกหมดสไลด์ค้างแล้วนะครับถ้าสไลด์ค้างจะเป็นแบบนี้ ก็จะเท่ๆหน่อยเนาะมันเป็นหัวค้อนเสริมนะครับ ใครจะถอดก็ถอดได้นะแต่ต้องเปลี่ยนท่อในเพราะท่อในเขายาว ยาวมากนะครับยาวน่าจะเท่ากับก๊อกประมาณก๊อก17นะ โดยประมาณนะครับน่าจะยาวกว่านะไม่แน่ใจนะครับก็หลังจากเล่นเสร็จแล้วนะครับทำไงเราก็จะปลดแมกกาซีนออกก่อน นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยผมบอกก่อนว่าจะเป็น gen ส่วนใหญ่ Gen 5 จะมีตัวปลดแขวนสไลด์2ฝั่งสำหรับคนถนัดซ้ายหรือขวานะครับตามจริงแล้วเราก็ไม่ค่อยแนะนำให้การ ดึงลงแบบนี้นะครับตบลงแบบนี้ทำให้สไลด์มันสึกหรือแตกได้นะครับเราก็จะ ทำแบบนี้ นะครับก็ประมาณนี้ หลังจากเอาสไลด์ลงเสร็จแล้ว เราก็จะลั่นไกทิ้งทุกครั้งนะครับย้ำว่าทุกครั้งกันตัวสปริงมันล้าทำให้มันสับวาล์วได้ไม่ดีไม่มีประสิทธิภาพนะครับผมโอเคถ้าใดสนใจก็สามารถทักได้ที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทรา นะครับ line @bkairsoft นะครับผมถ้า line แอดไม่ขึ้นลิงก์ด้านล่างมีสแกน QR Code ท้ายคลิปก็ได้นะครับผม ก็ใครจะขายผมก็รับซื้อนะครับโอเคครับขอบคุณครับ